แน่นอนครับนี่คือโน้ตวิดีโอ YouTube เป็นภาษาไทยเกี่ยวกับรีวิว Troper Car ปี 2025 พร้อมสเปคและฟีเจอร์ครบถ้วนความยาวประมาณ 600 คำรวมทั้งการแนะนำช่อง NK Auto Hub และการชักชวนให้กดติดตามตอนท้ายครับ ยินดีต้อนรับสู่ NK Auto Hub แหล่งรวมข้อมูลรถยนต์ล้ำสมัยรีวิวรถยนต์แห่งอนาคตและเทคโนโลยียานยนต์อัจฉริยะที่ครบถ้วนที่สุด วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับยนตรกรรมแห่งอนาคตกับ Troper Car ปี 2025 รถที่ผสมผสานดีไซน์แห่งโลกอนาคตเข้ากับสมรรถนะที่เหนือระดับได้อย่างลงตัว กลายเป็นรถที่ได้รับความสนใจจากคนรักรถทั่วโลกในปีนี้ Troper Car 2025 ถูกออกแบบมาโดยคำนึงถึงอนาคตในทุกมิติ ตัวรถมีเส้นสายที่เฉียบคมเน้นความลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ โคมไฟหน้าแบบเลดเส้นบางเฉียบดีไซน์โฉบเฉี่ยวสร้างความโดดเด่นตั้งแต่แรกเห็น กระจังหน้าแบบเรียบหรูหราเสริมด้วยฝากระโปรงหน้าที่เรียบเนียนแบบมินิมอล เส้นสายด้านข้างดูสะอาดตาและกลมกลืน ประตูแบบไร้มือจับเปิดด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้ความรู้สึกทันสมัยทุกการสัมผัส เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะพบกับคอนเซปต์ดิจิทัลเต็มรูปแบบ แผงหน้าปัดเป็นกระจกแบบ interactive ที่ตอบสนองต่อการสัมผัส พร้อมระบบนำทางแบบ AR พวงมาลัยสามารถเปลี่ยนรูปร่างตามโหมดการขับขี่ หากเลือกโหมดขับขี่อัตโนมัติพวงมาลัยจะพับเก็บเพื่อเปิดพื้นที่ภายใน ภายในห้องโดยสารสามารถปรับแสงให้เหมาะกับบรรยากาศต่างๆ ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายตลอดการเดินทาง ขุมพลังของ Troper Car 2025 เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ให้กำลังมากกว่า 600 แรงม้าสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่ถึง 3.5 วินาทีขับเคลื่อนแบบ AWD พร้อมระบบเบรกที่ชาร์จไฟกลับอัตโนมัติช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งาน แบตเตอรี่แบบ Solid State ความจุสูงสามารถวิ่งได้ไกลถึง 700 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และรองรับการชาร์จเร็วถึง 80% ภายในเวลาเพียง 15 นาที อีกหนึ่งจุดเด่นของ Troper Car คือระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อัจฉริยะภายนอกและระบบคลาวด์ได้อย่างไร้รอยต่อ คำสั่งเสียงไม่จำกัดแค่ควบคุมเพลงหรือแผนที่ แต่สามารถสั่งควบคุมระบบอุณหภูมิ ที่นั่งระบบนำทางหรือแม้แต่เรียกผู้ช่วยดิจิทัลก็สามารถทำได้ทันที ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติระดับ 4 มาพร้อมชุดเซ็นเซอร์รอบคันทั้งลิดาเรดาร์และกล้องอินฟราเรดทำให้สามารถขับเคลื่อนได้อย่างปลอดภัยแม้ในสถานการณ์ซับซ้อน ในด้านความปลอดภัย Troper Car 2025 มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคัน 360 องศาห้องโดยสารออกแบบมาให้เก็บเสียงได้อย่างดีเยี่ยม ใช้วัสดุรีไซเคิลที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังวีแกนพร้อมระบบนวดและปรับอุณหภูมิทำให้ทุกการเดินทางเป็นประสบการณ์ที่เหนือระดับ โดยรวมแล้ว Troper Car ปี 2025 เป็นรถยนต์ที่สะท้อนวิสัยทัศน์แห่งอนาคตได้อย่างแท้จริง ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความยั่งยืนมันไม่ใช่แค่รถสำหรับการเดินทาง แต่เป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกขององค์การขับขี่ให้ก้าวไกลยิ่งขึ้น ถ้าคุณชื่นชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง NK Auto Hub เพื่อรับชมรีวิวรถแห่งอนาคตและอัปเดตข่าวสารยานยนต์ล้ำสมัสได้ก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ หากคุณต้องการเวอร์ชันย่อหัวข้อหรือคำอธิบายเพิ่มเติมเช่น title หรือคำค้น แท็ก โปรดแจ้งผมได้เลยครับ